สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ตารางไขว้เรื่องการทดสอบตัวแปรกวนหรือ confounding โดยใช้วิธีของ Mantel-Haenszel Odds ratio ที่มาของการจัดทำคลิปนะครับ ก็มีคำถามจากท่านผู้ชมคลิปมา สำหรับ Mantel and Haenszel Odds ratio นะครับ เราก็ได้มีการจัดทำคลิปที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งลักษณะเด่นของสถิติตัวนี้ก็คือการทดสอบตัวแปรกวน คลิปนี้จะพูดถึงการ ทดสอบตัวแปรกวนโดยใช้วิธีของ Mantel and Haenszel Odds ratio สำหรับตัวแปรกวนก็จะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ลวง ถ้าหากผลวิเคราะห์ของเราไม่นำตัวแปรกวนมาร่วมพิจารณาด้วยผลการวิเคราะห์ก็อาจจะนำไปสู่ความผิดพลาด และเกิดความลำเอียง โดยการละเลยตัวแปรที่ใช้ในการศึกษา โดยทั่วไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่เราศึกษามักจะกำหนดเฉพาะตัวแปรที่เราสนใจ เช่น x กับ y ส่วนตัวแปรอื่นๆ เราก็จะไม่พิจารณา เราจะพิจารณาเฉพาะ x กับ y แต่บางครั้งอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ เช่น ถ้า c ที่เรากำหนดให้เป็น confounding ก็คือ c นี้มีผลต่อ x และ c ก็ยังมีผลต่อ y ด้วยและอาจจะทำให้ตัวแปร x กับ y มีความสัมพันธ์กัน แต่ถ้าเมื่อควบคุมตัวแปรกวนแล้ว ตัวแปร x กับตัวแปร y ก็อาจจะไม่มีความสัมพันธ์กันก็ได้ สำหรับตัวอย่างแรกก็คือการศึกษาเกี่ยวกับ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน การสูบบุหรี่อาจจะเกี่ยวพันกับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน คนสูบบุหรี่มักจะมีอายุมากกว่าคนไม่สูบบุหรี่ ขณะเดียวกันคนที่มีอายุมากก็มักจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันมากกว่าคนที่อายุน้อย จะเห็นความสัมพันธ์ก็คือ อายุมีผลต่อการสูบบุหรี่ และอายุก็มีผลต่อโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ขณะเดียวกันการสูบบุหรี่ก็ มีผลต่อ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ลักษณะนี้นะครับ เราก็อาจจะ ระบุว่าอายุนี้เป็นตัวแปรกวนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวคิดในการวิเคราะห์ตัวแปรกวนของ Mantel and Haenszel ก็ใช้วิธีการแบ่งกลุ่มย่อยครับ เอาข้อมูลนะครับที่เรา ศึกษานี้นะครับ ก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันกับการสูบบุหรี่นะซึ่งก็จะอยู่ในตาราง2คูณ2นะ ป่วยด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันกับไม่ได้ป่วย สูบบุหรี่กับไม่ได้สูบทำการแบ่งเป็นกลุ่มย่อยครับ อย่างเช่นกลุ่มแรกก็จะเป็นอายุ 30-39 40-49 50-59 60-69 70-79 ก็นำผล OR หรือ Odds Ratio ที่ได้มาเปรียบเทียบแล้วทำการถ่วงน้ำหนักนะครับ โดยวิธีของ Mantel and Haenszel นะครับ ซึ่ง ในกรณีที่เป็นการวิเคราะห์ Odds Ratio นะครับ ที่เป็นจำนวนรวมทั้งหมด เราเรียกว่าเป็น crude Odds Ratio ครับ ก็คือ Odds Ratio อย่างหยาบ โดยเรามีสมมติฐานว่านะครับแต่ละกลุ่มย่อยนะครับถ้าหากเราแยกเป็นกลุ่มย่อย ค่า odds ratio ก็น่าจะเท่ากันนะครับ ถ้าเกิดเท่ากันนะครับแต่ละกลุ่มเท่ากันแล้วก็เท่ากับ crude odds ratio นะครับก็หมายความว่าอายุนะครับไม่ได้มีผลต่อการป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันทำการถ่วงน้ำหนักโดยวิธีของ Mantel and Haenszel แล้วเราก็จะได้ odds ratio ของเขานะครับมาเปรียบเทียบกับ crude odds ratio นะครับถ้าเกิดไม่เท่ากันนะครับก็อาจจะสรุปได้ว่าตัวแปรนั้นอาจจะเป็นตัวแปรกวน มาดูตัวอย่างต่อมาเรื่องการดื่มสุรากับโรคมะเร็งในปอดวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเราอาจจะพบว่าการดื่มสุรานะครับคนที่ดื่มสุรามักจะเป็นโรคมะเร็งในปอดด้วยขณะเดียวกันนะครับเราก็มักพบว่าคนที่ดื่มสุรา มักจะเป็นคนที่สูบบุหรี่ด้วยการสูบบุหรี่และดื่มสุรามักจะมีอิทธิพลต่อกันเช่นคนสูบบุหรี่ก็อาจจะดื่มสุราคนดื่มสุรามักจะดื่มสูบบุหรี่ด้วยนะครับทั้งคู่มีความสัมพันธ์ทั้งสองทิศทางขณะเดียวกันคนสูบบุหรี่ก็มีผลต่อมะเร็งในปอดด้วยเช่นเดียวกัน เรามาดูตัวอย่างของข้อมูลในการวิเคราะห์นะครับถ้าเกิดเราดูข้อมูลที่ตัวอย่างก็จะพบว่านะครับผู้ป่วยมะเร็งในปอดนะครับก็มีทั้งดื่มสุรา และไม่ดื่มป่วยและไม่ป่วยนะครับ ซึ่งจำนวนตัวอย่างที่จะใช้ในการทดลองทั้งหมดก็310นะครับ เมื่อทำการวิเคราะห์ก็เราจะจำแนกนะครับผู้ป่วยที่สูบบุหรี่กับไม่สูบนะครับซึ่งก็จะได้ค่า ความถี่ดังต่อไปนี้นะครับสำหรับกลุ่มที่ไม่สูบก็มีค่าความถี่ดังต่อไปนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผลการวิเคราะห์โดยวิธีการ ทดสอบเบื้องต้นนะครับก็คือดู ไคสแควร์ของ ระหว่างการดื่มสุรากับการเจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับการดื่มสุรานะครับก็คือ 1 ไม่ดื่มก็ 0 ป่วยด้วยโรคมะเร็งในปอดก็คือ 1 ไม่ป่วยด้วยมะเร็งในปอดก็คือ 0 นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นการดื่มสุรา นะครับกับการสูบบุหรี่นะครับ1คือสูบบุหรี่0คือไม่สูบ นะฮะ1คือการดื่มสุรา0คือไม่ดื่มสุรานะครับเพราะว่านะครับ การดื่มสุรานั้นมีความสัมพันธ์กับการเจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ขณะเดียวกันเราก็พบว่าการดื่มสุรานั้นมีความสัมพันธ์กับการสูบบุหรี่อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติด้วยเช่นเดียวกันทีนี้มาดูเมื่อเราทำการวิเคราะห์ Mantel and Haenszel ข้อขั้นแรกก็คือเอาตัวแปรการสูบบุหรี่เป็นกลุ่มนะครับแบ่งกลุ่มย่อยเป็นสูบบุหรี่ไม่สูบบุหรี่นะครับ0คือไม่สูบบุหรี่1คือสูบบุหรี่ และทำการวิเคราะห์นะครับระหว่างคนที่ดื่มสุรากับการเจ็บป่วยเป็น โรคมะเร็งในปอด ซึ่งพบว่า OR นะครับของกลุ่มย่อยไม่ได้แตกต่างกัน และก็นะครับไม่ significant ก็คือกลุ่มย่อยไม่ได้แตกต่างกันนะครับของค่า OR ขณะเดียวกันก็ไม่พบความสัมพันธ์ระหว่างการดื่มสุรากับมะเร็งในปอดนะครับ ก็คือคนที่ดื่มสุรานะครับหรือไม่ดื่มก็ไม่เกี่ยวข้องกับการป่วยด้วยโรคมะเร็ง หรือไม่ป่วยด้วยโรคมะเร็งในปอดนะครับ สำหรับ crude odds ratio ก็คือ 2.87 นะครับ ก็คือด้านล่างนะครับสำหรับ Mantel-Haenszel odds ratio ก็ได้ 1.44 นะครับ เราสรุปได้ว่านะครับการดื่มสุรานะครับไม่สัมพันธ์กับ การเจ็บป่วยโรคมะเร็งในปอดนะครับ ทีนี้มาดู ครั้งที่ 2 บ้างนะครับ แบ่งด้วยการดื่มสุราครับ แยกการวิเคราะห์เป็นดื่มสุรานะครับ ดื่มสุราแล้วก็ไม่ดื่มสุราทำการวิเคราะห์ โดยวิธี Mantel-Haenszel Odds ratio นะครับ ซึ่งก็จะพบว่านะครับค่า odds ratio แต่ละ subgroup นะครับ ก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ Mantel and Haenszel Chi-square ก็ significant นะครับ ก็หมายความว่าการสูบบุหรี่กับ โรคมะเร็งในปอดนะมีความสัมพันธ์กันนะผู้ที่ป่วยนะครับ ก็มักจะสูบบุหรี่นะครับ การดื่มสุรานั้นเป็นตัวแปรกวนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันนะครับ เมื่อเราทำการเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ เรามาทำการทดสอบก่อนนะครับ ตัวแรกก็มาดู chi-square ก่อนนะครับ chi-square ระหว่างนะครับ การดื่มนะครับสุรากับการเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งนะครับ สำหรับสถิติที่เราจะใช้ก็ chi-square ครับ เลือก chi-square แล้วก็ continue ครับ แล้วก็ตอบตกลงครับ ผลการวิเคราะห์ chi-square ก็ significant นะครับ หมายความว่าการดื่มสุราสัมพันธ์กับการเจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็งในปอดนะครับ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับ chi-square เหมือนกันนะครับ ลองรีเซ็ตก่อนนะครับ ตัวต่อมาที่ต้องการทดสอบก็คือนะครับ การ สูบบุหรี่และการดื่มสุราครับ เราก็ใช้สถิติ chi-square เหมือนเดิมครับ แล้วก็ continue แล้วก็โอเคนะครับ สถิติ chi-square ระหว่างการสูบบุหรี่และการดื่มสุรานะครับ เราก็จะพบว่า significant เหมือนกันครับ หมายความว่าคนที่ดื่ม สุรานะครับ มักจะสูบบุหรี่ด้วยนะครับ แล้วก็เราก็พบว่าคนที่ดื่มสุรานะครับ มี ความสัมพันธ์กับการเจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็งในปอดนะครับ ซึ่งมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันตามหลัก เหตุและผลนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาทำการวิเคราะห์ต่อครับ เป็น cross tab ครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดู ตัวแรกนะครับ แบ่งกลุ่มเป็นการสูบบุหรี่นะครับ แล้วก็ ให้การเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งเป็นคอลัมน์และ row เป็นการ ดื่มสุรานะครับ เราก็มาที่นะครับสถิติครับ เราไม่เอา chi-square แล้วนะครับ เราก็จะมาดูวิเคราะห์ความเสี่ยงครับ ของ Cohen and Mantel and Haenszel นะครับ Statistic นะครับ แล้วก็ continue ครับ จากนั้นเราก็โอเคครับ นี่คือผลนะครับ ของ การวิเคราะห์นะครับ ซึ่งตัวแรกก็จะเป็น จำนวนตัวอย่างที่ใช้ในการวิเคราะห์ 310 แล้วก็เป็นตารางไขว้นะครับ ที่เป็น2คูณ2 3 ตารางครับ แบ่งเป็นกลุ่มที่ไม่สูบบุหรี่และกลุ่มที่สูบบุหรี่และผลรวมครับ สำหรับ odds ratio นะครับ หรือ RR นะครับ ก็ได้ กลุ่มที่ไม่สูบบุหรี่เท่ากับ 2.08 กลุ่มที่สูบบุหรี่เท่ากับ 0.99 นะครับ total ก็คือรวมทั้งหมดครับ ไม่ได้แยกกลุ่มก็คือ 2.87 นะครับ ทีนี้มาดูนะครับการทดสอบ ระหว่างค่า odds ratio หรือ OR ของแต่ละกลุ่มย่อยนะครับ เพราะว่า ไม่แตกต่างกันนะครับ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ และเมื่อทดสอบการดื่มสุรากับการเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งไม่มีความสัมพันธ์กันนะครับ ทีนี้นะครับอันนี้ก็เมื่อไม่ sig ก็ไม่ต้องดูครับ แต่ที่เราจะดูก็ได้ก็คือตัวนะครับ Mantel and Haenszel odds ratio ก็คือ 1.44 นะครับ ส่วน crude นะครับ crude odds ratio ก็คือ 2.18 นะครับ ก็ต่างกันประมาณเท่าหนึ่งครับ ทีนี้ต่อมาเรามาดูนะครับการวิเคราะห์ เปรียบเทียบอีกกลุ่มหนึ่งครับไปที่ analysis มาที่ descriptive และ crosstab ครับ ทีนี้เราก็สลับกันครับ แบ่งเป็นกลุ่มนะครับ ผู้ดื่ม กับไม่ดื่มสุราครับ แล้วก็เอาการสูบบุหรี่เป็น row นะครับ คอลัมน์ยังคงเป็นการเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งในปอดนะครับ สถิติที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับ ความเสี่ยงนะครับ และก็ Cohen and Mantel and Haenszel นะครับ Statistic จากนั้นก็ continue ครับ แล้วก็โอเคครับ ผลที่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือจำนวนความตัวอย่างที่ใช้ตารางความถี่2คูณ2 3 ตาราง แล้วก็ Risk Estimate นะครับ ซึ่งจะให้ค่า odds ratio กลุ่มย่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 14 แล้วก็ 7 แล้วก็ 12 นะครับ ซึ่งผลการวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่าง odds ratio นะครับ ก็ไม่ significant หมายความว่า odds ratio ของกลุ่มย่อยก็ไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ สำหรับการทดสอบนะครับ conditional independent ก็พบว่า significant ว่าการสูบบุหรี่นะครับ มีความสัมพันธ์กับการเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งนะครับ ซึ่งถ้าเราดูตารางข้างบนนะครับ คนที่นะครับสูบบุหรี่นะครับ เราจะพบว่าคนที่ไม่สูบก็จะไม่ป่วยนะครับ มีสัดส่วนเยอะกว่านะครับ ส่วนคนที่สูบนะครับก็มักจะป่วยด้วยโรคมะเร็ง อันนี้ชัดเจนครับ สามารถสรุปได้ว่า ตัวต่อมาก็คือ Mantel and Haenszel Odds ratio นะครับที่ได้ก็คือ 10.41 นะครับ ส่วนคูด นะครับคูดของ odds ratio ก็คือ 12.18 นะครับ นี่คือผลการวิเคราะห์นะครับ Mantel and Haenszel Odds ratio นะครับตามผลงานต่างๆผมได้ใน
ท่านสามารถติดตาม
YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ